ค่ะพี่มินวัชรินยานะคะจากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกร็ดแก้วผู้สื่อตำนานพญาเพชรภัทรนาคราชและพระชายานยารินทสินีเทวีนะคะวันนี้ก็มีคนอยากให้พี่มิ้นพูดถึง topic สอนวิธีคิดบวกและก็ ในท่ามกลางภาวะความผิดหวังนะคะอีกทีหนึ่งนะคะก็ จริงๆเนี่ย ถ้าสำหรับคน แบบพี่มิ้นแต่ก่อนเก่าอะนะคะคือเราเองก็ มีเหมือนกันนะคะที่เวลาผิดหวังท้อแท้หรืออะไรแล้วเราไปหาคำคมคำคิดบวกธรรมะอ่านนะคะแล้วเราก็บางครั้งนะคะบางครั้งมันก็ work นะคะแต่ส่วนมากแล้วสำหรับตัวพี่มิ้นนะคะส่วนมากแล้วมันไม่ค่อย work แล้วก็หรือไม่บางครั้งที่ work นะคะเราเหมือนกับว่า รู้สึกดีขึ้นมาจากการอ่านธรรมะคำคมความการคิดบวก แล้วก็ดีขึ้นมาสักแป๊บหนึ่งนะคะแต่สุดท้ายก็ต้องกลับมาสู่จุดที่ต้องเผชิญปัญหาที่ยังแก้ไขไม่ได้อยู่ดีนะคะดังนั้นพี่มิ้นก็เลยไม่ค่อยเป็นสายที่จะหาพวกคำคมคำคิดบวกนะคะแล้วเราก็ มาจอดอยู่ที่เดิมนะคะเพราะเราก็ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเราปฏิบัติแนวนี้ตั้งแต่เด็กแล้วก็ การปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่สำหรับตัวพี่มิ้นนะรู้สึกว่ามันใช้ได้ผลจริงแล้วก็ใช้ได้ผลก็คือเพราะว่าเราฝึกเผชิญหน้าไม่หนีอารมณ์นะคะคือเวลาที่สมมุตินะคะในนั่งในรูปแบบนั่งสมาธิแบบเนี้ย นะเพราะแม่ครูบาอาจารย์ก็บอกว่า วิปัสสนากรรมฐานมีฐาน4ฐานกายเวทนาจิตธรรมนะคะจิตก็คือความคิดความฟุ้งซ่านธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานก็คือพวกอารมณ์ความรู้สึกต่างๆแม้แต่การได้ยินเสียงการลิ้มรสสัมผัสถูกต้องเนี่ยพวกนี้เป็นธรรมารมณ์นะคะหรือว่า อกุศลนะคะจิตที่เป็นฝ่ายอกุศลจิตที่เป็นฝ่ายกุศลเช่นความสงบนะความสงบนี่ก็เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานความรู้สึกที่มีธรรมะก็เป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานความรู้สึกที่ไม่มีธรรมะเช่นมีอารมณ์ราคะเกิดขึ้นมีความไม่สงบมีความฟุ้งซ่านเครียดวิตกกังวลอิจฉาริษยาเหล่านี้เป็นธรรมะฝ่ายอกุศลนะคะ เนี่ยทุกอย่างเนี่ยใช้เป็นอารมณ์กรรมฐานตามแนวสติปัฏฐาน4ได้หมดเลยเพราะว่าวิธีของวิปัสสนาเขาเนี่ยนะคะก็คือไม่ว่าอารมณ์ทางกายหรือใจนะคะที่เกิดขึ้นณปัจจุบันที่เป็นจริงนะคะให้เราเอาจิตเข้าไปกำหนดรู้นะคะรู้อย่างไรนะคะรู้อย่างไรก็คือรู้ตามที่เขาเป็นโกรธก็ให้รู้ว่าโกรธนะคะไม่ได้ให้เข้าไปเปลี่ยนแปลงความโกรธให้กลายเป็นความไม่โกรธนะคะเขาเรียกว่ารู้ตามจริงของอารมณ์ในขณะที่จิตเข้าไปรู้อารมณ์ตามจริงเนี่ยนะคะจิตที่เข้าไปรู้เนี่ยก็ไม่มีตัวเรานะคะเพราะว่าถ้ามีตัวเราเราจะอยากเป็นผู้บังคับให้อารมณ์ที่เป็นฝ่ายที่เราไม่ชอบนั้นน่ะดับไปหรือหมดไปนะคะอะไรที่เป็นฝ่ายอกุศลเป็นธรรมารมณ์ที่ชอบใจเช่นความสงบแสงสว่างนิมิตที่ดีเห็นนางฟ้านางสวรรค์แบบนี้เราอยากรักษาไว้เห็นไหมคะว่าตัวรู้ไม่ได้รู้ตามจริงแต่อยากจะรู้ตามความพึงพอใจของตัวเองนะคะดังนั้นเนี่ยสติปัฏฐานกำลังมาฝึกตัวรู้ให้รู้ตามทำตามความเป็นจริงนะคะเมื่อสะสมฝึกฝนการรู้ทำตามความเป็นจริงเนี่ยถึงจะเข้าสู่ การที่ ละนะคะสักกายทิฏฐินะคะสักกายทิฏฐิเนี่ยเป็นรากเหง้าของความยึดทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยก็คือตัวนี้แหละเป็นตัวที่นำพาให้เราเกิดนะคะเมื่อละตัวนี้ค่อยๆลดละไปเรื่อยๆมันไม่ได้ละกันง่ายๆนะคะถึงต้องฝึกฝนนะคะเมื่อละไปเรื่อยๆเนี่ยความทุกข์ในใจความเข้าไปยึดมั่นถือมั่นนะคะในโดยเฉพาะตัวอารมณ์เนี่ยตัวอารมณ์ที่เป็นของเราอย่างเงี้ยนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยทุกข์ใจนานนะคะอย่างเช่นความคิดเนี่ยโผล่มาความคิดอะไรเราให้ค่าเราก็คิดต่อยาวให้ความรู้สึกนั้นๆกับเรายาวอย่างเช่นคิดเรื่องเงินคิดเรื่องความทุกข์ใจเรื่องเงินอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันจะวนอยู่ในหัวนานนะคะนี่คือเป็นอารมณ์ที่เราให้ค่าแต่ว่าเวลาฝึกปฏิบัติวิปัสสนาเนี่ยเรากำลังมาถอดถอนนะคะหรือทำให้อายุของความยึดมั่นถือมั่นในตัวอารมณ์เนี่ยมันสั้นลงนะดังนั้นเนี่ย พี่มิ้นจึงใช้วิธีนี้นะคะเวลาเราทุกข์ใจเรื่องอะไรเวลาเราผิดหวังเรื่องอะไรนะคะเราดูที่ใจตัวเองเราดูที่ความรู้สึกนะคะเราดูที่ความรู้สึกอ๋อความผิดหวังมันเป็นความรู้สึกยังไงความรู้สึกทุกข์ขับข้องใจไม่ได้ดั่งใจเนี่ยเราก็ดูที่อารมณ์ความรู้สึกดูไปดูมาเอาสักพักมันเราเห็นความไม่เที่ยงของมันแปรปรวนนะคะแล้วสักพักมันก็ดับลงเนี่ยพอดูอย่างนี้ปุ๊บเราก็ ใช่แล้วเราจะอยู่ทุกข์กับมันนานทำไมในเมื่อความจริงแล้วตัวอารมณ์นี้มันไม่เที่ยงนะคะตัวที่เที่ยงนี่คือการคิดต่อนะคะคิดต่อคิดแล้วก็ไม่ยอมมีสติเท่าทันการกระบวนการความรู้สึกหรือการนึกคิดที่จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นที่จะต้องต่อยืดต่อยอดไปยาวนานเนี่ยพอมันมาฝึกการเท่าทันแบบเนี้ยความทุกข์มันก็จะสั้นลงนะคะแล้วก็ความที่เร็วขึ้นในการที่จะเท่าทันนะคะความทุกข์ความรู้สึกหรือว่าเหตุแห่งทุกข์ก็คือการคิดปรุงแต่งในเรื่องที่มันเป็นทุกข์อยู่แล้วแต่ว่าเราปรุงแต่งไปทางความกลัวความกังวลเนี่ยพวกนี้มันทำให้ ความทุกข์มันยืดยาวแล้วก็มันเอาออกยากนะคะเนี่ยถ้าเราไม่ฝึกไม่แก้ไขไม่เผชิญทุกข์นะคะเราไปนั่งคิดบวกเราไปนั่งเปลี่ยนแปลงอารมณ์แล้วก็หนีอารมณ์ไปแบบนี้นะคะไม่ได้เผชิญเมื่อไม่เผชิญก็ไม่รู้จักวิธีแก้ไขไม่รู้จักวิธีละนะคะความยึดมั่นถือมั่นดังนั้นพี่มินก็ฝากไว้นะคะแต่เพียงเท่านี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นแนวทางนะนี่เป็นสิ่งที่พี่มินใช้กับตัวเองนะคะใครคิดว่าแนวนี้เหมาะสำหรับตัวเองก็ค่อยนำไปประยุกต์ใช้นะคะยังไงก็ฝากช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชแล้วก็เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วด้วยนะคะงั้นก็ขอบพระคุณนะคะสวัสดีค่ะ